นิดนึงเพราะมันจะมีตัววิ่งนะครับ retrieve ไฟล์นิดนึงเพราะว่าในเครื่องของคุณมีทั้งเวอร์ชัน2007 และ 2010 อยู่ ขออนุญาตเปิดที่ Start All Program Microsoft Office แล้วเลือก Microsoft Office Word 2010 บันนาว เปิดยัง เปิดแล้วรอแล้วเรียบร้อย พร้อมแล้วเนี่ย พร้อมแล้วอ่ะ ดูครับ เปิดเลย มี 2007 อย่างเดียว มี 2010 ไหมครับ โอ้โห ไม่มี 2010 ใครไม่มี 2010 มีไหมครับ มี 2007 อย่างเดียว ใครมี 2007 อย่างเดียวก็เปิด 2007 มาก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ไฮโซ ได้เฉพาะบางฟีเจอร์ เครื่องนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ลง Office 2010 สำหรับอย่างนี้นะครับขออนุญาตชี้ที่เครื่องของพี่เท่านี้นะครับเนี่ย มันจะ retrieve แบบนี้นะครับ ช้าในครั้งแรกนิดนึง เพราะว่ามันมีทั้ง2เวอร์ชันเป็นเฉพาะโปรแกรม Microsoft Word เท่านั้น Excel หรือ PowerPoint หรือโปรแกรมอื่นๆ มันเปิดคู่กันได้เลย พร้อมกันเลยนะครับช่วงที่รอนะครับ ช่วงที่รอ ผมทำอย่างนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ยั่วให้อยากก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพักเบรกช่วงที่รอมัน retrieve อยู่นะครับยั่วให้อยากแล้วจากไปถูกต้องครับยั่วให้อยากแล้วจากไป เก่งคำนวณไหมขออนุญาตนั่งนะครับ ผมมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งอันนี้เผื่อไว้ก่อน อันนี้เผื่อไว้ก่อนนะ ชื่อว่า Microsoft Math Microsoft Math Math คืออะไร Math คือเครื่องคำนวณนั่นแหละทางคณิตศาสตร์ ที่สำคัญมี 3 ภาษาในโลก ภาษาแรกคุณเห็นแล้วเป็นภาษาไทย ภาษาที่ 2 หนีไม่พ้นแน่ๆภาษาอังกฤษ ภาษาที่ 3 ให้ทายว่าเป็นภาษา No 1,600 ล้านคนยังไม่ไฮโซเท่ากับประเทศนี้ ญี่ปุ่นครับนะครับจีนมี 1,600 ล้านคนบวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับยังไม่ไฮโซเท่า เพราะนั้นผมมีคำถามถามว่า 9 บวก 7 ได้เท่าไหร่ 9 บวก 7 ได้เท่าไหร่ ยังมีหน้าถามอีกเนาะ enter that เข้าไปก็ได้ 16 ไงทำไมเหรอ ถามทำไมเหรอ ดูนะครับ สมมุติผมมีนิพจน์นิดหนึ่ง ดูนะ โปรแกรมนี้คุณจะเขียน diff integrate dy by dt cosec cosec sin sin cos tan ได้หมด ขออย่างเดียวคือขอให้คุณเขียนสมการคณิตศาสตร์ได้พอ x กำลังสองลบ25 เท่ากับ0 x มีค่าเท่ากับ x มีค่าเท่ากับ x มีค่าเท่ากับ 5 หรือลบ5 5 5 25 นะครับ ธรรมดานะ อันนี้อุตส่าห์หาตัวเลขง่ายสุดแล้วนะโอ้ตัวเลขง่ายสุดแล้ว 5 หรือลบ5ถูกไหม enter that เข้าไปครับ ได้ 5 หรือลบ5 เห็นปะ มีการ solve สมการให้ด้วย แสดงวิธีทำให้ด้วยว่ามันทำยังไง แถมพอดกราฟใน Cartesian ได้ด้วยนะครับ เป็น 2D หรือ 3D ก็ได้ ในกรณีนี้เป็น 2D มันก็พอดกราฟเป็น Parabola Graph หาจุดตัดแกนวิ่งได้ด้วย นี่คือ Microsoft Math ยังไม่พอใจ ยังไม่พอ ผมเขียนสมการอ่ะ ส่วนธรรมดาแบบนี้ธรรมดานะครับ เช่น 28เนี่ย298เลยจุด75 x กำลัง2บวก 32.98 y พายกำลัง2ลบ c หรือ z กำลัง2เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9.9876543 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ คุณเอกคะต่อยกันดีกว่าค่ะอย่างนี้ enter that เข้าไป เห็นภาพนะ เราจะได้ออกมาแล้ว แล้วก็ถ้าสมการใดก็ตามหาได้แค่วิธีเดียว solve ออกมาได้วิธีเดียว จะมีแค่การ solve แค่วิธีเดียว and then ถ้ามันเป็น 3 แกน คุณสามารถ plot กราฟเป็น 3 มิติใน Cartesian ได้ด้วย ดังนี้ นะครับ แน่นอนสมัยก่อนผมเรียน ผมถามอาจารย์ so what does it all mean หา lambda มาแล้วทำไงต่อ หา diff integrate ออกมาแล้วได้ตัวเลขกลมๆแล้วยังไงครับ เขาก็ไม่ตอบผม แล้วยังไง ผมได้ตัวเลขมาแล้วเรียบร้อย ผมได้ตัวเลข แล้วผมจะต้องเอาไปทำอะไรนึกภาพออกไหมครับ อย่างเงี้ยเราเห็นเลย มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณเอก อย่างนี้เด็กก็ไม่ต้องคิดอะสิ ถูกไหม ตอนเรียนเคยลอกไหม เออผมเรียนผมก็ลอก ผมเคยอยากถามเพื่อนเหมือนกันว่าเฮ้ย you ทำยังไง มันก็บอก รอรอไปเถอะอย่าถามมาก อย่าเตะบอล ถูกไหมครับ เคยคิดไหมสมัยก่อนเพื่อน เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคิดยังไง เช่นเดียวกันครับ เราทำซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมาเพื่ออย่างน้อยๆ เป็นไกด์ให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือแม้แต่เราเองนะครับ คุณมีคำตอบคิดคำตอบไปตอบได้เนี่ยไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันมีสมการให้แล้วมันมีวิธีทำให้ได้ว่าอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าเขาอยากจะรู้ นี่คือเรียกว่า Microsoft Math อีกอันหนึ่ง อันนี้เหมาะมากสำหรับคุณครูอาจารย์ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ เพราะเราเดี๋ยวเราพักเบรกนิดนึง เหมาะมากสำหรับคุณครูอาจารย์ก็คือนักศึกษาจะไม่ชอบ ไม่ชอบตรงไหน ผมมี Microsoft ชื่อว่า Microsoft Math Worksheet Generator ประเด็นคือผมสามารถสร้างคำถามโจทย์คณิตศาสตร์ได้แบบง่ายๆ ผมอยากพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ ผมเลือกเอาก่อนแล้วกันสมมติเศษส่วนธรรมดา เศษส่วนเคยบวกเลขเศษส่วนไหม ผมอยากได้เลขเศษส่วนธรรมดา 20 ข้อ กด create มันจะไปดึง Microsoft Word มาให้ครับ แล้วก็สร้างเป็นโจทย์มาให้ ดังนี้ ดูนะ ไปดึง Microsoft Word มาแล้ว นี่คือ Microsoft Word แล้วก็มันก็จะสร้างโจทย์ดังนี้แบบอัจฉริยะครับ เพราะฉะนั้นคุณเขียนสมการจะยากง่ายขนาดไหนก็ตาม มี 20 ข้อตามที่ผมต้องการ คุณก็ปริ้นมา 20 ข้อให้นักเรียนสอบ ที่ฮาคือคุณเป็นคนออกโจทย์ เรามีเฉลยให้คุณแล้ว โอเคนะครับ ประเด็นคือ best of the best อย่างที่ผมบอก สุดยอดของสุดยอดเยี่ยมคือการแก้ไขในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วมาเป็นของเราซะ ปกติเนี่ยเวลาที่อาจารย์นะครับคณบดีหรือเวลาที่เราไปบรรยายทั้งหลายอาจารย์สร้างโจทย์คณิตศาสตร์ขึ้นมามันน้อยมากถูกไหมครับ สมัยก่อนเรียนคณิตศาสตร์ข้อนึงเนี่ยเรียนกัน3ชั่วโมง มานั่งโซกันอยู่นั่นน่ะนึกออกไหมครับอ่ะอันนี้เป็นซอฟต์แวร์คร่าวๆง่ายๆ เดี๋ยวผมมีไว้ให้ทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพักเบรกก่อนถูกไหมครับ และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาขอ 10 นาทีพอเนอะเอากี่นาทีครับ 10 นาทีพอแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้ามาเริ่มในการงานเข้าเป็นงานคล่องแล้วนะครับ โดยการใช้ Microsoft Word ในเวอร์ชันแรกก่อนเชิญครับพักเบรก